プレゼントプレゼントプレゼン ลูกจันรเป็นมะเร็งพีทีก็เป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกอ้าวแล้วเราล่ะวันวันก็ทำแต่งานตกเย็นก็ปาร์ตี้กับเพื่อนๆอ,อาหารดอกก็ชอบแต่ปิ้งย่างออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกสักทีืเหมืมอนชีวิตเพื่อน,อนๆที่โทรมาละโอกาสป่วยมากขนาดนี้ย่า yeah, แล้วเราอย่างนี้ต้องหาแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงซะแล้วเรา ในตลาดมีแบบประกันให้เลือกตั้งมากมายที่ให้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงแต่มีแบบไหนล่ะที่ให้ความคุ้มครองตั้งแต่เริ่มต้นและเคลมได้หลายๆครั้งจากหลายๆโรคที่กรุงไทยแอคซ่าเราได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ไอแค e คุ้มครองโรคร้ายแรงตั้งแต่เริ่มต้นจะเคลมกี่ครั้งก็จ่ายสูงสุด6เท่าโดยให้ความคุ้มครองครอบคลุมโรคร้ายแรงถึง100โรค ซึ่งแบ่งออกเป็น5กลุ่มโรคกลุ่มที่1โรคมะเร็งกลุ่มที่2โรคที่เกี่ยวกับอวัยวะและระบบต่างๆที่สำคัญกลุ่มที่3โรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดกลุ่มที่4โรคเกี่ยวกับระบบประสาทกลุ่มที่5กลุ่มโรคอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับทั้ง4กลุ่มโรคที่กล่าวมา โดยในแต่ละกลุ่มโรคจะสามารถเคลมได้3ระยะระยะเริ่มต้น25%ระยะปานกลาง50%ระยะรุนแรง100%ซึ่งแต่ละกลุ่มโรคจะเคลมได้สูงสุด100%เซ รวม5กลุ่มโรค500%ของจำนวนเงินเอาประกันภัยตัวอย่างการเคลมในกลุ่มที่2โรคที่เกี่ยวกับอวัยวะและระบบต่างๆที่สำคัญจะเคลมระยะเริ่มต้นทั้งหมด4ครั้งจาก4โรคที่ต่างกันก็ได้โดยได้ครั้งละ25%รวม4ครั้ง100%หรือว่าจะเคลมจากระยะปานกลางเพียงอย่างเดียวโดยเคลม2ครั้ง จาก2โรคที่ต่างกันทั้งละ50%รวม100%หรือจะเคลมในระยะที่ต่างกันเป็นเคลมระยะเริ่มต้น25%แล้วมาเคลมระยะรุนแรงอีก75%รวม100%หรือจะเคลมในระยะรุนแรงทีเดียวก็ได้เหมือนกันโดยได้รับ100% จาก5กลุ่มโรคที่กล่าวมานี้จะมีกลุ่มโรคที่ 2, 3, 4และ5ที่เคลมได้เหมือนกันแบบตัวอย่างที่ให้มาโดยในการเคลมแต่ละครั้งจะไม่มีระยะเวลารอคอยสามารถเคลมได้เลยมีข้อยกเว้นเพียงอย่างเดียวหากมีการเคลมในระยะรุนแรงที่ต่างกลุ่มโรคกันจะมีระยะเวลารอคอยเพียง1ปีอ้าวและมะเร็งล่ะ สำหรับกลุ่มที่1ซึ่งให้ความคุ้มครองโรคมะเร็งเพียงอย่างเดียวจึงเคลมได้สูงสุด3ครั้งจาก3ระยะรวมสูงสุดไม่เกิน100%เของจำนวนเงินเอาประกันภัยและที่พิเศษคือเมื่อตรวจพบโรคร้ายแรงระยะรุนแรงครั้งแรกหลังจากนั้นไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกรัน ยังได้รับความคุ้มครองอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะเคลมครบวงเงินสูงสุดหรือจนครบอายุ85ปีพิเศษสำหรับเด็กอายุ1เดือนถึง18ปีจะได้รับความคุ้มครองโรคในเด็กเพิ่มอีก10โรคโดยเคลมได้สูงสุดโรคละ20%สูงสุด5โรค100% 6, รวมสูงสุดสำหรับเด็ก 600%ของจํานวนเงินเอาประกันภัยอ่ายังไม่จบนะคะพิเศษเมื่อมีการซื้อกรมทันพร้อมกันสองกรมทันขึ้นไปในครอบครัวเดียวกันรับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมสำหรับความคุ้มครองโรคร้ายแรงเยี่ยมไปเลย